Hey yo what's up big guy ตอนนี้คุณก็อยู่ที่ Hikaru The Bunny นะครับ ขอมาที่ GTA นะครับ โอเค พอดีว่าวันนี้ขอรีวิวนะครับ ไอ้มอไซค์3รุ่นนี้ พอดีว่าใน test drive คือ3รุ่นนี้เลยครับ ที่ผมอยากจะลง พอดีว่าคอมเมนต์ที่มาก็คือ แบบว่า อยากได้มอไซค์อย่างเงี้ย พอดีบอกเหตุผลนี้ครับ อันนี้ครับคอมเมนต์นี้เลยครับ ล่าสุดตั้งแต่ part ที่ 18 นะครับ โอเค พอดีว่าผมลงแล้วมันหลุดนะครับ ไม่รู้เป็นไร ไม่รู้ฝรั่ง เขาลงแล้วมันไม่หลุดนะ พวกมอไซค์พวกอี3รุ่นนี้เข้าไปในโชว์รูมปุ๊บหลุดเลย แต่รอบนี้ผมลองใช้ จอยสติ๊กเล่นนะครับ สวัสดีปีใหม่กันนะครับ โอ้ลืมสวัสดี นี่ครับใช้จอยสติ๊กเล่นครับ เอื้อ <laughs> โอเคครับ พอดีว่าซื้อมาตั้งแต่วันที่1นะครับ โอเค โอเค <laughs> นะครับ นี่ใช้ Analog Stick เล่นนะครับ โอเค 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 แต่ก็ไม่รู้แหละว่าทำไม เฮ้ยอย่างนี้แหละ แต่ไม่รู้ฝรั่งเขาเป็นอย่างผมหรือเปล่านะบางคนน่ะ หรือว่าผม เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ถ้าเกิดมันทำได้จะลองทำให้ดูนะครับ แบบว่า ติดตั้งเกมเสร็จ unpack และลง DLC เข้าไป และลอง unpack และลอง unpack ครั้งที่2 ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ ถ้าได้ผมก็คงแรมเพจเลยแหละ <laughs> ซึ่งพอนั้นเป็นไฟเวิร์คครับ อ้าว โอเค โอเค ยกหน้าเล่นๆเลยครับ นี่ใช้จอยสติ๊กเล่นนะเนี่ย สไตล์จอยก็คือจาก Xbox 360 นะครับ โอเค กด B เล่นกด A handbrake ครับ พอดีว่าเพิ่งเคยเล่นจอยครั้งแรก จริงๆเคยเล่นแต่ไอ้ฮอปพิสูจน์แล้วแหละ ที่แบบว่าคนมาดู โอ๊ย กระเด็นเลย โอ้ เฮ้ย อะไร อะไร เอาเหรอ เฮ้ย ก็ยิงเลย โอเค โอเค ขึ้นรถ ขึ้นรถ เอา X กด X ขึ้นรถ โอเค พอดีว่า mod ใหญ่หิมะ พอดีว่าไอ้ Snow Mega Pack ที่ผมลงนะครับ พอดีว่า ลงปุ๊บ เฮ้ย ทำไมไฟล์มันน้อยจังเลยวะ ลงปุ๊บมันเป็น ไฟล์ Notepad TXT ไงครับ กดเข้าไปคือลิงก์ โอ้โห ลงในนั้นไม่ไหวซะมั้งเนี่ย โอ้ย ชนอีกอะ เอาแล้วครับ ไม่แน่อาจจะลองใช้เล่นเกมเรโทรไม่ retro เรโทรเนี่ยถ้าเกิดทำช่วงเกมเรโทรก็ได้ถือโอกาสใช้จอยสติ๊กเล่นเลยนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่แหลมมาก จริงๆกะจะ cast Need for Speed Hot Pursuit นะครับแต่ไม่รู้เป็นไรเกมหลุด หน้า title ปุ๊บกด Enter ปุ๊บหลุดทันทีเลย ไอ้วันที่ได้ลองจอยสติ๊กครั้งแรกยังไม่หลุดเลยแต่ test drive นี่มัน ไม่ได้อะ แบบว่า รูปหมวดหมู่มีแต่คีย์บอร์ดสไลด์เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดอย่างเดียวอะ ไม่เห็นมีนั่นเลย คำว่า Xbox 360 Controller เลยจะได้ใช้ Xbox จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนปุ่มเลย เปลี่ยนปุ่มปุ๊บมัน รวนทันทีอะการควบคุมอะ โอเค ถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนอาวุธต้องใช้เมาส์นะครับพอดีสไตล์ของ GTA 5 นะครับอยู่แล้วแหละ แถวนี้มีแก๊งแถวนี้มีแก๊ง มานี้แหละ <laughs> อ๋อ <laughs> ผมก็งงเอ๊ะมันเขียนว่าจอย2จอย4อะไรของมันวะที่ วิดีโอของเจนด้าเล่นน่ะเขาใช้จอยเล่นไงครับอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ไม่รู้ไงพอดีว่าไม่เคยเล่นจอยไง โอ้ยเอ้ยอีกพวกแก๊งพวกอะไรหญิงช่างมันช่างมัน ไปลาสเวกัสดีกว่าเอ้ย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 เบรกเบรกเบรกไปลาสเวกัสไปลาสเวกัส โอ้ยโอ้ย <laughs> ล้มอะไรผมเนี่ยโอเค เอาเหอะเรื่องไม่ต้องเรื่องดีแล้ว เรามาคุยกันดีกว่า ปกติผมจะไปเที่ยวได้ครั้งเดียวนะครับแต่ในแต่ละครั้งอะ พอดีว่ารอบนี้ได้ไป2วันติดต่อกันเลยเป็นอะไรที่ดีมากครับอันนี้ ซึ่งไม่เคยไปเที่ยวแบบติดต่อ ก็หลายวันเลยนะไม่เชิงเที่ยวนะ ไปเรียนไงครับ ไปเรียนมากกว่าไปสุโขทัยทุกวันเลยผมอะคือไปเรียนซะมากกว่า มานี้แหละ จริงๆอยากจะไปซื้อไมค์นะแต่ว่า ไปที่บิ๊กซีมันไม่มีไมค์ก็เลยถือโอกาสซื้อจอยสติ๊กนี่มาก่อนเลย แต่เดี๋ยว ตอนนี้โหลดเกมหนึ่งครับขออยากเล่น Need for Speed The Run ฮ่าฮ่าไอฮอปเป็นสูตรนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับเล่นตอนไหนก็ได้ครับขอเล่นเกมที่มันมีแต่วิ่งอย่างเดียวดีกว่า เดี๋ยวไม่ต้องบ่นผมนะว่าทำไมพี่ไม่เล่นให้มันจบไปเลยเล่นสอง part ทำไมอะไรเงี้ยไม่มีใครยังไม่มีใครพูดหรอกครับแต่ว่าเพ้อไว้เฉยๆโอ้ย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  เหมือนรู้นิสัยกับคนบางคนในบ้านหลังนี้แหละแต่ไม่รู้แต่แน่นอนว่าไม่ใช่น้องผมแล้วกันนะโอ้ยมันจะมาชนแล้ว โอเค ไม่ใช่น้องไม่ใช่คนในบ้านหลังนี้เพื่อนต่างหากล่ะ เพื่อนผมนี่มันถือว่าที่สุดแล้ว โอเค แต่ว่าบอกว่าน้องผมบอกว่าเต้ เต้ก็ อะไรวะเต้ยอีวาเกมเมอร์เขาเล่นได้ไงโดยใช้จอยสติ๊กเล่นได้ไง ผมก็งงเหมือนกันแหละครับเกม Roblox อะ อ๋อ ผมอยากจะลองใช้วิธีเอาเหรียญชิปมาแลกนะเนี่ย Need for Speed เอ้ยไม่ใช่ Test Drive อะผมเคยทำครั้งหนึ่งแล้วแบบว่าโกแบบโกงเงิน และเอาเงินแลกเป็นเหรียญชิปเยอะๆแล้วก็ ไปซื้อรถไอ Audi R8 Spider รุ่นนั้นปุ๊บ ได้อะแต่นี้มันมีแค่ Time Attack กับ ดูในรถแค่นั้นเองอะ มึนเลยอยากเล่นคาสิโนมากเลยเนี่ย มันน่าจะแต่ว่าไอ C8 ก็มีนะครับรถอะ เออ ไอ Spyker C8 ก็มีนะครับ โอ้ยยิงทำไมเนี่ย สวัสดีสวัสดีสวัสดี โอ้ยจะเมื่อกี้ค้างนิดนึงมันจะหลุดเลยเนี่ย โอเค อะไรอ๋อเราไม่ได้ผมไปโหลดอีกเซฟหนึ่งมานะครับ โอ้ โอเค พอดีว่าเกมมันหลุดนานๆไม่รู้จะเป็นไรจะหลุดเป็นอินโฟจังซะเลย <laughs> เป็น MMD นะครับเนี้ยผมไปเจอแบบบังเอิญ โอเค เอาจะไปหาเรื่องเขา เออ ก็อย่างที่รู้กันแหละ อันนี้ขอผ่อนคลายมั่งวันวานยังว่างอยู่ โอเคโอ้ยขาชาตัวเนี้ย ชาลีชา ชาลีชาชีคูมิด้า ตั้งแต่ไอ้ Google Map เลยเนี่ยคำพูดนี้ โอ้ โอ้ย หูฟังไม่ตรง โอ้ ชัดเจน โอ้ยไอ้พวกนี้มัน โอ้ เปลี่ยนรถดีกว่า เอาเจ้านี่แล้วกันเอ้ยขอไม่ทันละขอ ไอ้ม่วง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  จากการแก้ม่วง โอ้ จะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอา headshot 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 มันฆ่าไอ้ มันชื่ออะไรว่าไลโวไลโวจังเราไปแล้วจะไปยอมได้ง่าย <laughs> ว่า GTA ทำไมผมไม่เคยมาแบบเป็น walk through เลยครับ จะอยากจะเล่นภารกิจเนี่ยแต่มันต้องมี mod นะมันขาด mod ไปไม่ได้ผมอะ เออ โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า ประมาณนี้แหละ โอ้พอดีว่า ผมกะจะทำเป็นป้ายโฆษณาให้มันเป็นป้ายสักทีนะครับพวกป้ายแอนิเมะที่ผมทำเองพวกนี้ จะให้มันเป็นป้ายแบบร้านป้ายอาหารอะไรอย่างเงี้ย โดริโตสอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเจอมาแตงแล้วเจอมาแตงแล้วขอมาแตงขอรถยนต์บ้างอ่ะ ไป ไอ้แก๊งเหลืองด้วย ไล่ยิงด้วย โอเค ผมลืมบอกไปว่าทำไมไฟมันชัดเจนกว่าเดิมครับเวลาไฟเบรก ครับโอเคเกมผมโหลดเสร็จแล้วเอาชนแล้วพังเลย แต่ mod นี้ก็ครับก็คือ IM F Vertical นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะครับ ลิงก์มันก็คือ Nissan 180 SX Type X นะครับ ซึ่งจะมี mod ตัวนี้กด Z เปิดไฟเลี้ยวซ้ายกด X เปิดไฟเลี้ยวขวา จะหยุดกดชิปซ้ายนะครับจะปิดไฟเลี้ยวอะ ซึ่งไฟละเอียดมากเลยขนาดเลยครับเดี๋ยว มีรถคันหนึ่งนะครับโอเค นี่ครับไอ้รถที่มันมีสปอยเลอร์เดี๋ยว อยู่ไหนวะแมคลาเรน P1 แมคลาเรน P1 นี่ อ่ะขึ้นเลย โอเค ลองขับไปเร็วดูผมลองขับไปเร็วดู แน่สปอยเลอร์ขึ้นเลยครับโอ้ยเบรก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 หล่นน้ำลงน้ำ โอเค โอ้โห ว่างั้นแหละ มันมีสปอยเลอร์ขึ้นมันไม่ต้องมีคีโอแบบว่า P1 สปอยเลอร์อะไรอย่างนี้เลยนะอย่างอิบูกติเวลอนนะ <laughs> คราวนี้มันมีเป็นตัวของ มี IM Vertical ก็ IM IVF สิก็ดีแล้ว ถ้ามี mod นี้ถือว่าดีสุดๆแล้ว โอเค ประมาณนี้แหละ คุณผู้ชมครับผมมีอะไรให้ดูครับ พอดีว่า ไปเล็ง ไอ้รูปนี้ครับไอ้รูปนี้ครับ ซูมกดเลยวะ โอ๊ยโอ๊ย โทษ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  เพิ่ม ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมถือปืน sniper แล้ววิ่งได้ยังไงพอดีลง mod แอนิเมชันเป็นอันนี้เป็นคีโอครับทำให้วิ่งได้ครับเวลาถือปืน อะไรที่เป็นปืนหนักที่เป็นพวก sniper rifle อะไรถือได้หมดครับ พวก M4 อะไรถือได้หมดครับ RPG ก็ถือได้ครับ minigun ถือได้ เผลอไปลั่นผมจะกดซูมเนี่ย <laughs> เล่นจอยไม่เป็นไม่ใช่หรอก กดซูมกดอะไรวะ กดซูมกด A ซูมเข้า A ซูมออก B โอเค ไปเดี๋ยวพาไปดูป้ายเลย เมื่อกี้เผลอปืนลั่นเผลอการซูมเพื่อดูป้ายเนี่ย <laughs> Subscribe โอเค ไอ้รูปนี้ครับนี่ครับไอ้ไฟใน FSD 4นี่แหละครับ <laughs> ผมเคยมันทำพิษผมมาครั้งหนึ่งเลยเนี่ย ทำพิษผมอยู่ดีเห็นปุ๊บน้ำตาไหลอย่างกับไอ้ โคโคนะเลยโคโคนะกันรักเกอรี่คูเลยไอ้วิดีโอนั้นนะ พอดีว่าที่เห็นดูครั้งแรกมันยังไม่น้ำตามันยังไม่ไหลเนี่ยที่ทำให้คุณนะอ้าวเป็นไรเป็นไรอ่ะเป็นไรจะมาต่อยตำรวจเอา มันโดนเราเนี่ยตำรวจโอ้ยอย่าไปสู้มันเลย พอดีว่าที่ทำให้โคโคนะกับริคูรักกันนะฉากนั้นแหละทีแรกน้ำตาไม่ไหลนะแต่ว่าผมไปฝันวิดีโออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นเลย ตั้งแต่วิดีโอไหนแล้วไม่รู้ที่เป็นอย่างเงี้ย เอาเถอะ ผมโหลดเกมเสร็จแล้วตอนนี้จะเล่นลองเล่น Need for Speed The Run ไม่รู้มันจะได้ป่ะนะพอดีว่า มี คนหนึ่งอะที่เขาเป็นคนคุมงานผมก็บอกว่ามันติดตั้งยาก ไม่รู้มันจะยากจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองใช้จอยสติ๊กเล่น Driver Flamingo ดีกว่า ได้โอกาสเล่นใหม่พอดีเลยไอ้ Driver Flamingo หายลบไปหมดแล้ว พอดีว่าโดนลิขสิทธิ์ครับไหนว่าน้องฝั่งตรงข้ามบอกว่าเพลงฝรั่งลิขสิทธิ์ไม่โดนไง หลอกผมนี่หว่าเอาเถอะอย่าไปใส่ใจอะไรมากเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ cast ก็จะได้ cast ดูแล้วกันครับ Driver Flamingo ผมจำได้หมดเลยครับว่ามันเป็นไงอ่ะ เป็นเกม action racing นะครับ โอเค แต่มีคลิปฝรั่งคลิปหนึ่งโคตรสงสัยเล่น GTA เขาเล่นด้วย เขาเล่นด้วย ROM Play 2หรือเปล่านะเล่น GTA 3ไหมครับ โหอนาถจัดถึงขั้น โหลดเป็นเวอร์ชัน Play 2 ถึงไม่อยากจะโหลดเวอร์ชัน PC ก็บอกว่ารู้สึกว่าเวอร์ชัน PC ปัญหามาเยอะมากประมาณนั้นนะ แต่ว่าผมขอไม่รู้ผมพูดไปอย่างว่าพอดีว่ามีพี่คนนึงที่เป็นช่างฟิล์มอ่ะเขาบอกว่า ทำเป็นพวกรถ Bugatti Veyron พวก Lamborghini ใน GTA เนี่ยเขาทำยังไงอ่ะ PC ครับผมบอกเขาไปว่า PC เพราะเขา ได้แต่มุ่ง Play 2นั่นแหละที่เขาเล่นนะ <laughs> เอาเถอะ ก็ถือว่าบน PC นี่มีอะไรเล่นให้ดีกว่าเยอะเลย แต่ขอบ่นไอ้พวกหนึ่งก่อนนะครับบอกว่าและมันก็จะไม่โดนเล่นเหรออารมณ์ mod เยอะขนาดนี้ ตัวเองไม่ชอบก็อย่ามาพูดอย่างนั้นสิครับ พอดีว่ามันเห็นผมทำ mod นี้ไงไม่รู้เป็นไรพวกนี้ เรียกว่าดูถูกชัดๆเลยนี่ว่า โอเค เอา กล้องถ่ายรูปเปรียบโทรศัพท์นะครับ ไปนี้ทันทีเลย <laughs> เนี่ยชอบ custom เอง ถ่าย โอเค โทรศัพท์นะครับ เป็นโทรศัพท์ของในเกมเละนี่แหละครับ โอเค ไป เออรถจอดอยู่ไหนเนี่ยจอดอยู่นี่ พอดีว่าผมอยากจะลองแบบว่า มันจะทำได้หรือเปล่านะ รอบนี้จะลองอีกรอบหนึ่ง GGA IVSA โอเคฮาเล่บ้าง <laughs> เป็นตัวละครจากไม่รู้ชื่อการ์ตูนแหละแต่ว่าเป็นเกม เป็นการ์ตูนทั้งการ์ตูนทั้งเกมเลยเอาว่าไป ลืมไปอดกินพิซซ่าเลยอะแต่วันที่หนึ่งอะ <laughs> เต็มที่มันเต็มไม่ใช่แล้ว ใส่ใจอะไรมากเลย โอ้ย แอมเพลงตรงไหนเนี่ย โอเค ไอ้พวกนี้ก็ไล่ยิง อ่า แต่ก็ถือว่ามันดีมากเลยครับ เดี๋ยวรู้สึกว่าไลค์จะเยอะ ไม่ใช่ไลค์เยอะ แบบว่าคนจะดูเป็นพันใหญ่ตัวละครวอลเกอร์อีกนะ ที่สุดใช้ตัวละครดึงดูดคุณผู้ชมแน่นอนเลย วันนี้เราต้องขอหาตัวละคร อะไรก็ดีกว่าอย่างอื่นดีกว่าเฮ้ยแบบที่ ดาวมันสูงๆอะแบบใน GJ Insight อะ ไอพวกตัวละครจากกัปตันอเมริกัน อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยอะ ดาวเต็มทุกอันน่ะ โอ้ย โอเค แต่ผมขอบอกเลยหน่อยนะครับว่า โอ้ย ลงก่อน ลองปืน นี่ดูสิ แหะ แหะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมร้านผมเนี่ย 3 วันติดต่อกันเลยตั้งแต่วันที่31วันที่1แล้ววันนี้วันที่2แล้วว่าแบบขายได้เยอะมากเลยอะหลักประมาณ 5-6 พันทั้งนั้นเลยอะ ขอให้ขายดีอย่างนี้ต่อไป <laughs> โอเค ว่าสึกหลังปีใหม่คงจะไม่มีแน่นอนอะเชื่อเหอะ เป็นคิดอะไรขนาดนั้นสงกรานต์นี่เยอะชัวร์ รวมทั้งวุ้นด้วยนะโอ้ยยังไม่ล้ม รวมทั้งวุ้นด้วยนะวุ้นแฟนซีโอเค พอดีว่าโลกมันออนไลน์พอดีว่าผมนี่โอ้โหมีคนมาสั่งกับผมเลยอะ โลกมันออนไลน์ถือว่าแม่ได้อาชีพนี้ดีนะเนี่ย <laughs> ไหนจะ ที่คิดว่ายากสุดและนานที่สุด ก็คือทองม้วนเนี่ยครับ แต่ที่คิดว่าง่ายแต่ปัญหาเยอะ ปุยฝ้ายเพราะมันไม่ฟู ถูกต้องมันอร่อยโอเค โอ้ผมนี่ง่วงนอนแทบตายเลยเมื่อคืนวันที่31เนี่ย ดึกดึก คิดว่าจะรอเขาดาวน์ผมก็เลยอัพคลิปลงวันที่31เลยไอ้คลิปปีใหม่คลิปนั้นนะ ไป โอ้ยอยู่ในรอบลอสซานโตสไม่รู้จะไปไหนต่อดีเนี่ย โอเคไม่รู้จะโอเคเราก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับฟังคุยกันเพลินเลยครับเพราะช่วงนี้บางทีก็นึกไม่ออกก็จะเอาเรื่องอะไรมาคุยบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย สุขสันต์วันปีใหม่กันนะครับมันก็เลยมาแล้วนี่หว่าเอาเถอะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันเกมต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอ ต่อไปนึง นี่มินิกัน หาย โอเคพอเหอะสวัสดีครับขอจบเพียงแค่นี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ